ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ 13 มกราคม 2567 ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเตือนภัยออนไลน์ ต้องเช็คก่อนเชื่อเพจ Facebook ปลอมเกลื่อน พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนที่อาจได้รับความเสียหายจากอาชญากรรมรูปแบบต่างๆ ซึ่งในปัจจุบันมีพี่น้องประชาชนจำนวนมาก ที่ได้รับความเสียหายจากการหลอกลวงบนโลกออนไลน์ อีกทั้งในช่วงนี้คนร้ายยังสร้างเพจ Facebook ตำรวจปลอมขึ้นมาแอบอ้างรับแจ้งความออนไลน์ เพื่อหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวของเหยื่อ หรือเพื่อหลอกเอาทรัพย์สินเหยื่อซ้ำเติม สำนักงานตำรวจแห่งชาติตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว จึงขอแจ้งเตือนพี่น้องประชาชน ถึงข้อสังเกตการแยกแยะเพจ Facebook ปลอมของตำรวจปลอม และพฤติการของเพจ Facebook ปลอมของตำรวจ ดังนี้ 1. คนร้ายปลอมเพจ Facebook ตำรวจแอบอ้างรับแจ้งความ 2. คนร้ายสร้างเพจ Facebook ปลอมขึ้นมาโดยตั้งชื่อเพจเป็นหน่วยงานตำรวจ หรือศูนย์ช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยี 3. คนร้ายโฆษณาผ่านทาง Facebook เพื่อเพิ่มโอกาสให้เหยื่อมองเห็นเพจมากขึ้น โดยนำคลิปวิดีโอและเนื้อหาจากเพจตำรวจจริงมาใส่ในโฆษณาเพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือ 4. เมื่อเหยื่อซึ่งมีประสงค์ที่จะแจ้งความดำเนินคดีกับคนร้าย พบเห็นเพจหรือโฆษณาดังกล่าวเข้า เหยื่อได้ติดต่อเพจปลอมของคนร้ายไปเพื่อจะแจ้งความ คนร้ายจะให้เหยื่อแจ้งข้อมูลส่วนตัวและส่งหลักฐาน 4. คนร้ายแอบอ้างว่าจะนำเงินที่เหยื่อถูกโกงไปมาคืนเหยื่อ แต่ต้องโอนเงินเป็นค่าดำเนินการ หรือค่าล่อซื้อหรือค่าทนายให้แก่คนร้ายที่แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ 5. สุดท้ายเหยื่อไม่ได้เงินที่ถูกหลอกไปคืน แถมยังเสียเงินเพิ่มจากการถูกเพจ Facebook ปลอมหลอกซ้ำอีก จุดสังเกตเพจตำรวจปลอมมีดังนี้ 1. ชื่อเพจมักเป็นชื่อหน่วยงานที่ไม่มีอยู่จริง หรือชื่อผิด 2. เพจปลอมไม่มีเครื่องหมายยืนยันตัวตนท้ายชื่อเพจ 3. เพจเหล่านี้มักสร้างมาไม่นาน หรืออาจเป็นเพจที่มีการซื้อต่อมาและเปลี่ยนชื่อในภายหลัง 4. คนร้ายพยายามปลอมยอดผู้ติดตาม โดยพิมพ์เลขยอดคนกดถูกใจและติดตามไว้ที่รายละเอียดของเพจ 5. เพจแท้มีเครื่องหมายบลูติ๊กหรือเครื่องหมายถูกสีฟ้าจะอยู่หลังชื่อเพจ แต่เพจคนร้ายจะนำบลูติ๊กมาใส่ไว้ที่หน้าภาพหน่วยงาน วิธีป้องกันจากเพจ Facebook ปลอมมีดังนี้ 1. เพจจริงของทางตำรวจมีเครื่องหมายยืนยันตัวตนท้ายชื่อเพจ และมีข้อมูลความโปร่งใสเพจครบถ้วน 2. เพจของทางตำรวจไม่มีการรับเรื่องร้องทุกข์ หรือแจ้งความหรือส่งหลักฐานในการดำเนินคดีผ่านทางเพจ 3. ประชาชนสามารถแจ้งความออนไลน์ได้ที่ www.thaipoliceonline.go.th เท่านั้น 4. หากมีข้อสงสัยหรือสอบถามให้โทรปรึกษาศูนย์ AOC โทร 1441 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง